อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับไม่ได้อยู่ในเรือใบนะแม่ธงปลิวสวัยอย่างนี้เดี๋ยวจะคิดว่าอยู่ในเรือใบเดี๋ยวจะพามาดูที่เพื่อสร้างกำลังใจที่สวยๆนะอ่าทุ่งนี้ให้ดูก่อน เอามายั่วน้ำลายกันก่อนอ่าวิวหุบเขาเลยอ่าหุบเขาล้อมรอบเขียวขจีเลยนะช่วงเดือนมีนาคมเมษายนนี่ประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาแต่ไม่ได้มุ่งขายนะบอกแล้วเบื่อการขายอะไรเจอหน้ากันต้องขายตลอดมันไม่ใช่แล้วมันปวดหัวนะครับเพราะฉะนั้นเอาดูที่มันแบบสบายๆดูแบบสบายๆกำลังใจมีเดี๋ยวถ้าใครเขาชอบเขาซื้อเองผมนึกอ่ายึดนโยบายอย่างนั้นนะนะอ่ะตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเดี๋ยวพาไปดูอ้าวไป อ่ะโอเคครับนี่ทุ่งหญ้าโล่งๆเลยให้ดูหุบเขาก่อน ถึงบอกไงฮะไม่ได้ดู ให้ดูเพื่อต้องขายอ่ะเออให้ดูเพื่อสร้างกำลังใจกันให้เป็นทางเลือกดูแปลงนี้ไม่ดีไปดูที่อื่นก็ได้เออไร่ละสี่แสนสองอ่าไร่ละสี่แสนสองให้ดูก่อนนะอยู่ที่อู่ทองน้ำมีไฟมีอู่ทองสุพรรณบุรีอ่าห่างจากกรุงเทพไม่ไกลมากนู่นน่ะอบตอยู่นั่นเองหลังคาส้มๆอ่ะอบตท่าน search ดูเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยวางคลิปนี้จบปุ๊บนะเปิดเลย เทศบาลตำบลบ้านโค้งอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีเปิดเลยนะระบบอีกสองกิโลก็ถึงแปลงนี้อ่าแปลงนี้ผมให้ขึ้นชื่อว่าเนินสยามหนึ่งอ่าเรียกชื่อว่าเนินสยามหนึ่งนี่เขามาเตรียมปลูกบ้านแล้วอ่ามันมีตก สามสิบสี่สิบ แปลงนะไปเกือบหมดแล้วแต่วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งแปลงมาดูเป็นทางเลือกนะเนี่ยดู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 ความแรงของลมมาแล้วกันนะดูธงนี่ปลิวสวัยเลย อ่ะไปดูกันเดี๋ยวปีนี้ผมเพิ่งเปิดขายมาตอนต้นปีหกห้านี่นะคนก็ซื้อกันไปเยอะแล้วเพียงแต่ว่าเขายังไม่ปลูกบ้านหรอกนะเขาซื้อทิ้งไว้ก่อนบางคนก็เก็บเงินสองขยักอะขยักแรกเก็บเงินซื้อที่ขยักที่สองเก็บเงินปลูกบ้านเพราะฉะนั้น เขายังไม่ปลูกนี่ลาดยางอยู่นี่เอง เลยรั้วไปเนี่ยคือลาดยางแล้วอ่าลาดยางแล้วจากนี้ไปสี่เลนประมาณสองกิโลสี่เลนเส้นสามสามสามกำลังทำเลยนะระหว่างทางที่ท่านขับรถมาเนี่ยจากอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีมาที่เนี่ยกำลังทำสี่เลนเลยอ่าข้างหน้าที่ผมบอกว่าสองกิโลสองกิโลถึงสี่เลนเนี่ยเขากำลังทำขับรถมาดูก่อนละกันนะอย่าเพิ่งไป คิดหลับตาคิดเอ๊ะมันคงลำบากมันคงไกลไม่รู้อ่ะร้อยสิบกิโลผมจากจับจับจากเซ็นทรัลเวสเกตอ่ะท่านก็ลองดูแล้วกันเนาะนี่จะพามาดูแปลงนี้นี่ สามไร่สามงาน เอ สิบเอ็ด อ่า เอ สิบเอ็ด นี่ใครเอาแปลงนี้นี่เดี๋ยวให้ศาลาด้วยเลยเนี่ยให้ศาลาด้วยนะ นี่ ธงอันนี้นี่ดูคร่าวๆก่อน โครงการที่สี่สิบสี่นะโครงการที่สี่สิบสี่หรือเนินสยามหนึ่งนี่ จากธงอันนี้เลยนะ ไปสู่นู้นเลยธงปลิวตรงนู้นเลยหน้ากว้างก็ประมาณสักหกสิบเมตรเนี่ยหน้ากว้างประมาณหกสิบเมตรแล้วลึกไปนู่นก็ประมาณเป็นร้อยเมตร ถึงนะถึงแต่มันอาจจะไม่เป๊ะอย่างคำพูดผมหรอกเพราะว่าถ้ามาตราส่วนคือหนึ่งไร่มันก็คือสี่สิบคูณสี่สิบเมตรแต่นี่มันสามไร่สามงานอ่าคร่าวๆอ่า ถึงตรงนู้นนะหน้ากว้างอ่าได้ศาลาไปด้วยได้วิวหุบเขาอย่างนี้ไปเลยอ่าซื้อแล้วได้วิวหุบเขาอย่างนี้ไปนี่เขาเพิ่งถมเมื่อประมาณต้นปีนี้เองตอนนี้มันเพิ่งโดนฝนหญ้ามันเพิ่งขึ้นอ่าให้ดูโดยรอบ ดูบรรยากาศก่อน เห็นธงปลิวไหมดูความแรงของลมเอาละกันนั่นน่ะ อ่าทุ่งอย่าคิดว่าไม่มีบ้านคนระหว่างทางที่เข้ามานี่บ้านคนทั้งนั้นแหละอ่าแต่อันนี้มันเป็นโครงการที่เข้ามาข้างในไงอาจจะยังไม่ได้ปลูกบ้านกันระหว่างที่จะถึงโครงการนี้มีอีกหนึ่งโครงการเหมือนกัน ยี่สิบสามสิบ แปลงเดี๋ยวอีกสักปีสองปี ขึ้นกันพึบพับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยอยู่จากกรุงเทพมาแล้วจะมาอยู่ยังไงโดดเดี่ยวเดียวดายซื้อเก็บไปเถอะสองปีสามปีนะครับ ไปไปดูความกว้างกันก่อนเมื่อวานพายุฤดูร้อนมาแถวนี้นะนี่กังหงกังหันนี่กระจุยเลยพายุลมแรงมากนะลมแรงลมแรงนี่มันดีสองอย่างนะลมแรงคืออากาศมันสบายสบายแต่ถ้าปลูกสร้างแล้วไม่ดีก็กระจุยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่นี่มันเป็นแบบช่องลมสบายสบายอ่ะนะช่องลมผ่านอ่าวิวหุบเขาเนี่ย หุบเขานี่คืออยู่ที่อำเภออู่ทองนะสุพรรณบุรีแปลงนี้โฉนดคุดแดงด้วยนะลืมบอกราคาเลยไอ้สามไร่สามงานเนี่ยนะ ขายมันไร่ละสี่แสนสองนะครับสี่แสนสองคูณสามไร่สามงานไปนะก็หนึ่ง จุด ห้า เจ็ดล้านอ่าหนึ่งจุดห้าเจ็ดมัน หนึ่งจุดห้าเจ็ดห้า ปวดหัว หนึ่งจุดห้าเจ็ด พอนะไม่ได้ลดแล้วนะราคาไม่ได้ลดแล้ว หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านอ่าหนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นนะไม่ได้ผ่อนนะโครงการพวกนี้ไม่ได้ผ่อนบอกไว้ก่อนเข้าแบงก์ก็ยากเข้าแบงก์ก็ยากเพราะอะไรมันเป็นที่เปล่านะไม่ได้พูดว่าจะต้องเลือกเอาแต่เงินคนรวยไม่ใช่นะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับมันเป็นจริงๆนะบางแปลงผ่อนก็คือผ่อนแต่ตอนนี้แปลงผ่อนนี่มันหมดแล้วนะฮะเหลือแปลงเงินสดนะครับเพราะฉะนั้น พูดเอาตรงๆเลยแปลงที่ผมจะบอกบอกเนี่ยไอ้สามไร่สามงานเนี่ยมันติดถนนสองด้านนะ ติดถนนสองด้านด้านที่หนึ่งคือเนี่ย หน้าโครงการนี่เลยอ่าดูความแรงของลมมันดิ มันเอากังหันปลิวกระจุยเลยเมื่อวานพายุฤดูร้อนมันมาเนี่ยฝนตกเมื่อคืนนะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเขียวขจีเลยมาปลูกต้นไม้นี่ก็ร่มรื่นเลย ที่ผมบอกเมื่อกี้ติดถนนสองด้านด้านที่ผมเดินอยู่นี่คือด้านที่หนึ่งนะ ไปดูด้านที่สองกัน นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งวันจะได้ไม่หลงจะไม่งงอ่ะนะพยายามนัดหมายล่วงหน้านิดนึงนะครับเข้าใจว่าบางทีท่านมาเองได้แต่นัดดีกว่าจะได้ชัวร์ๆอันนี้คือด้านที่สองอ่าถนนนี่กว้างหกเมตร จะเจ็ดเมตรซะด้วยซ้ำอ่าถนนอย่างกว้างเลยนี่คือหนึ่งด้านนะ และนี่คือหนึ่งด้านอ่าใครซื้อแปลงนี้ได้ถนนสองด้านมีให้เลือกหลายแปลงแต่มาดูก่อนแต่ผมเชียร์แปลงนี้อ่ะเออผมเชียร์แปลงนี้เพราะอะไรมันติดถนนสองด้านแล้วมันอยู่ใกล้ๆกับภูเขาอ่า อ่ะไปดูกันสุด สุดสุดตรงไหนกัน ตรงป้ายนู่นน่ะ อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือแปลงนี้นะหนึ่งจุดห้าเจ็ดล้าน ให้ดูบรรยากาศอ่า ผมมาตอนเที่ยงมันก็อย่างนี้แหละแต่ตอนเที่ยงได้เห็นบรรยากาศอย่างนี้ก็แสดงว่าช่วงเช้าช่วงเย็นมันก็โอเคแล้ว ผมบอกท่านก่อนนะเฉลี่ยไร่ละสี่แสนสองแถวเนี้ยแปลงอื่นๆนะท่านขับรถมาท่านจะเจอป้ายติดกันเต็มไปหมดธงติดกันนับสีไม่ถ้วนสองแสนสามแสนที่เขาขายกันนะเออ อ้าวทำไมถามว่าทำไมผมต้องพูดอย่างนั้นคนอื่นเขาขายสองแสนสามแสนเองแต่ทำไมอันนี้มาสี่แสนมันไม่เหมือนกันห้าแสนหกแสนแถวนี้ก็มีให้ดูบรรยากาศอ่าให้ดู อย่าไปเปรียบเทียบนะอย่าไปเปรียบเทียบบางที ที่ไหนก็แล้วแต่แค่ข้ามถนนราคายังไม่เท่ากันเลยนะแล้วมันห่างกันไม่มากไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาขายสามแสนที่นี่ ไร่ละสามแสนคนอื่นนะที่นี่ไร่หนึ่งห้าล้านมันไม่ใช่นี่มันห่างกันแค่หลักแสนนะแต่หลักแสนมันได้คุณภาพอย่างนี้อ่าก็ลองดูเอาแล้วอนาคตขายราคาไม่ตกอ่ะเออ ถ้าไม่ได้สองแสนสามแสนถามว่าดีไม่ดีเจอแปลงดีก็ดีเจอแปลงไม่ดีคิดไว้ด้วยว่าสมมติอีกสามปีท่านขายทำยังไงอ่ะขายออกเปล่า ราคาตกไหม นอกจากขายออกแล้วราคาไม่ตกไม่ขาดทุนแล้วจะต้องมีกำไรเหลือบ้างเออท่านต้องดูที่อย่างนี้นะครับที่พูดมาทั้งหมดไม่ใช่เอาดีเข้าตัวช่วยให้คนอื่นไม่ใช่นะกำลังจะบอกท่านว่าดูที่ต้องใจเย็นๆดูที่ต้องเลือก อย่าเอาถูกเขาว่าอย่าเอาแต่สักแต่ว่าถูกอ่าใช้คำพูดแรงๆนิดนึงนะบางคนนี่อะไรก็ถูกไว้ก่อนนะเข้าใจที่มันไม่ได้ขอกันฟรีมันใช้เงินซื้อเข้าใจหมดเพียงแต่ว่า เหมือนรถยนต์อะเพิ่มอีกนิดนึงมันได้ดีกว่าอ่าแล้วมันคุ้มกว่าสมมุติซื้อมือหนึ่งมือสองแน่นอนมือหนึ่งมันแพงกว่ามือสองนะแต่มือหนึ่งใช้ไปเลยลืมเลยมีสองอ่าสมมติมือหนึ่งล้านหนึ่งมือสองอาจจะห้าแสน ไม่ต้องอะไรหรอกวันนี้ท่านออกรถเนี่ยป้ายแดงเลยนะพรุ่งนี้ท่านขายราคาก็เหลือครึ่งหนึ่งแล้วอ่าเพราะมันต้องดูขนาดรถราคายังตกควบขนาดนั้นที่ดินก็เหมือนกันต้องมองกันไกลซื้อแล้วล้อมรั้วซื้อแล้วปลูกบ้านซื้อแล้วปลูกต้นไม้ราคามันจะได้ไม่ตกอ่าแต่นี้บอกไปแล้วนะว่าโฉนดคุดแดงน้ำมีไฟมีนะน้ำมีไฟมี นี่มาถึงเสาตรงนี้ นัดหมายล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับพยายามจะบอกตรงนั้นนะพอผมเจอบ่อยคือจะถึงแล้วนะอยู่ตรงไหนมาพาไปด้วยโอ้หายตัวไม่ได้ครับหายตัวได้ก็จะหายตัวไปแล้วพอมาช้านิดนึงทำไมให้ฉันมารอตั้งนานผมก็อยากจะด่าใช้คำว่านี้เลยนะก็อยากจะด่าว่าเอ๊ะเขาบอกให้นัดล่วงหน้าหนึ่งวันทำไมฉะไหนเลยจึงเห็นแก่ตัวขนาดนั้นเอาตัวเองสะดวกแล้วก็บอกว่าเกรงใจไม่กล้าโทรผมว่าอย่างนั้นไม่น่าว่าไม่ไม่ใช่เกรงใจแล้วฮะหนักกว่าเกรงใจแล้วล่ะ พูดตรงๆนะอย่าโกรธกันนะอ่านี่ตรงนี้นะครับ ไปถึงตรง ทางแยกแล้วก็โอบเลยนะไปดูหลักนู้นกันนะครับ ส่วนใหญ่ขอเป็นอนุญาตตัวตนของบอยเศรษฐีนาคราชตรงๆเลยนะครับเป็นยุคดั้งเดิมอ่ะดั้งเดิมผมเป็นอย่างเงี้ยอ่าผมเป็นอย่างนี้แต่เวลาไปรีวิวกับที่อื่นเนี่ยผมก็เป็นสไตล์สนุกสนานนะสบายๆนะครับเพราะ ผมคนสองขั้ว <laughs> สองบุคลิกกันนะครับ นี่แดดแดดเริ่มจางแล้วพออะไรเมฆมันเริ่มบังเนี่ยตรงนู้นแดดออกดูเมฆดินี่ ไม่งงเนาะพื้นที่ไม่งงนะครับก็ประมาณอย่างที่บอกอะ ร้อยประมาณร้อยร้อยยี่สิบได้ร้อยยี่สิบคูณสี่สิบ สี่สิบเอ้ยขอโทษร้อยยี่สิบคูณหกสิบคร่าวๆนะคร่าวๆนะนักวิชาการไม่ต้องสวนนะครับเข้าใจว่าท่านเก่งท่านรู้อันนี้แค่คร่าวๆพอนะครับ อันนั้นที่ตะวันออกมั้งถ้าจำไม่ผิดนะนะเมื่อกี้ดูอยู่ลืมแล้ว คือแต่ละแปลงมันหันหน้าไม่เหมือนกันไงครับ ก็ ให้เป็นทางเลือกกับท่านแล้วกันเนาะ เป็นทางเลือกในการดูที่ดูทางนะครับดูที่ต้องมีสติซื้อที่แปลงนี้ ได้โฉนดอันนี้ก็ต้องตรงกันนะ ไม่ใช่ว่าซื้อมาไปโอนที่สำนักงานที่ดินได้โฉนดผืนหนึ่งแล้วไปได้ที่อีกที่หนึ่งเนี้ยดูดีๆนะครับดูดีๆนะครับ บางทีผมต้องให้ข้อมูลตรงๆจนบางคนยังไม่อยากจะซื้อนะครับเพราะว่ามันแสลงหูฟังไม่ได้นะครับแต่บางครั้งเนี่ยหวานเป็นลมขมเป็นยาแล้วกันครับ อ่ะไปดูกันตรงนี้ถึงหลักนี้ กล้องอาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะเพราะว่า พื้นที่มันเป็นด้วยกายภาพมันไม่ค่อยเรียบนะครับ น้ำไม่เคยท่วมนะครับน้ำไม่เคยท่วมคนที่บอกว่าท่วมเขาขายนี้นั่งทงน้ำท่วม เอาเอาหลักฐานมานะครับเอาหลักฐานมาดูนะครับบางคนก็เก่งแต่ปากผมพูดอย่างนี้เลยนะเก่งแต่ปากรู้ไปหมดเจ้าของก็ขายเขาหนีน้ำท่วมมาสิเจ้าของบอกว่าโอ้กูอยู่มาตั้งยี่สิบสามสิบปีแล้วรุ่นพ่อรุ่นแม่กูยังไม่เคยท่วมเลยมึงมามามาเมื่อไหร่วันนี้เพิ่งรู้อ่าต้องพูดกันอย่างนี้มันมีอย่างนี้จริงๆนะครับต้องดักทางดักคอกันไว้ ถึงหลักต้นนี้ แล้วก็ตรงขึ้นไป ตรงขึ้นไปหลังป้ายอ่าลองดูแล้วกันนะหมุนอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามไร่สามงาน หนึ่งจุดห้าเจ็ด ล้านอำเภออู่ทองสุพรรณบุรีราคาไม่ได้ลดแล้วนะไม่ไม่ต้องต่อนะครับเดี๋ยวจะเสียความรู้สึกนะครับเดี๋ยวก็จะมีบ้านอย่างนี้มาตั้งเยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ่ะโอเค ผมบอยเศรษฐีนาคราชให้ข้อมูลท่านเพียงเท่านี้ชอบยังไงแปลงนี้ชอบวิวอย่างนี้ชอบภูเขาอย่างนี้สายลมอย่างนี้แสงแดดอย่างนี้พิมพ์หัวใจให้ผมคนละดวงแล้วกันนะขอหัวใจสีแดงคนละดวงแล้วกัน อ้าวโชคดีมีความสุขนะผมบอยเศรษฐีนาคราชไปแล้วร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านเลยใครชมช่องนี้ขอให้เป็นมหาเศรษฐีทุกท่านเลยคิดสิ่งใดก็สมปรารถนาใครมีหนี้ขอให้หมดหนี้ใครมีทุกข์ขอให้หมดทุกข์ใครมีสุขก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ